วันนี้เรามา อ่างเก็บน้ำห้วยมอกนะครับ น้ำก็ค่อนข้างเยอะ เอาเลยจะขยับไปไหนก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส นู่นเนาะ แม่งนึกว่าโดนแล้ว แห้ง นึกว่าอมไปแล้ว หย่อนแล้วเชียว ไอ้ว่ายขาเดียวกัดนี่ ไอ้เหี้ยเอาอีก โอ้ โดนโอ้โห สองทีแล้ว เฮ้ย ไอ้ว่ายเอาเหี้ยอะไรตีก็แดกเนี่ยกบยางก็แดก สายหลุดไหม ไม่หลุด ดู โดนแล้ว โดนอุ้ยหลุด บอกแล้วมันจะมาเรื่อยๆนะบอกให้ ไหน ดูสิ กัดวุ่นวายเนี่ย ดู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 มันกดน้ำโดนแล้วออกจนได้ ดักเลยครับ โอ้ย
ใหญ่กว่าของท็อปอีกอ่ะ
เอ้ยดูแล้วตันครับ นู่นน่ะตัวใหญ่นู่นน่ะ อีกหนึ่งครับ อีกหนึ่งตัวครับ โอเคครับ เปิดหน่อยครับ
เขามาช่องแล้ว
บอกแล้วต้องตัว เราไม่กลัวเหยื่อโท
ไงผมบอกแล้วเห็นไหมอยากเล่นของใหญ่อ่ะ
เจอปักเลย แล้วน่าจะปลา ไม่เสียเลย อย่าให้ล่องครับอย่าให้ล่อง อย่าให้ล่อง เฮ้ยโอ้โห เข้าครับ เข้าครับ อยู่ครับ อยู่ครับตรงนี้ อยู่ครับ โอ้ใหญ่ครับ โอ้อยู่ครับ 10 25ครับแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งครับ ตอนนี้ขอให้เขาดิ้นออกมาก่อนครับ ขอที่ตักเลยครับ ผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วครับ ตายครับ ท่านครับ โอ้โห มันมาแล้วใหญ่ มันมาแล้ว โอ้ย ขอคิดเพื่อหน่อยครับ โอ้ยได้นะ มางี้มางี้มางี้ มางี้ครับมาใกล้ มาใกล้งี้ มางี้มางี้นี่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 โกจุ่มน้ำแล้ว นี่
มึงจะมันเกี่ยวนั่นมึงอะ
เออยังไม่ต้องไปยังไม่ต้องไปโอเคเป็นไงไงนะดูดิหัวเท่าไง โอ้เอวิน โอ้เจ้ามีอยู่ตัวเดียวเนี่ยเจ้าไม่ซอยข้าเนี่ย <laughs> โอ้รอดมาได้ยังไง โอ้โห โอ้ยสาย ยอดอ่ะ จันครับขยับขึ้นไปหน่อยครับ แล้วเนาะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหย่อนแล้วหย่อนแล้วไปเลยดึงขึ้นมาเลย บอกเอาจนได้อ่ะ บอกให้เปลี่ยนเหยื่อมึงก็ไม่เปลี่ยน
เราต้องศรัทธา
เออขาไปเรื่อยๆจะหงายท้อง มาแล้วครับโอตัน ตักเองด้วยไหมให้ท็อปตักให้
พึ่งปลดไปกัน
โอ้ยปลดเบรกด้วยถึงว่าไปกัดกูไอ้เหี้ยได้ไว้ตันมาดิ เอาไงครับโอ้ยยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแหม
ตัว กูดิมึงนี่หมดยากเลยนะ
มาแล้วโอ้โห
อุ้ยอย่าโดดนะลูก
ดูครับสองเงี้ยงครับเต็มคำเลยครับ
ในที่สุดก็ได้ปลาแล้วครับ
มาแล้วครับสุดยอด
เหยื่อใส่พ่อครับ ในที่สุดก็ได้ปลาแล้วครับ
บรรยากาศครับ ฝนตกลินๆครับ ดูเขาครับ เห็นไหมฝนนะ บรรยากาศแบบ ฝนมาเราก็ไม่กลัว ยอด ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอครับ รอดูผลงานครับวันนี้เปรี้ยงป้างเหรอ ปลานะ ปลาไหม ไปละ ไปกลางไปกลาง สุดยอดครับของดำครับ เอาตัน จุ่มรอเลยครับ
เกี่ยวเปล่า
จุ่มรอเลยจุ่มรอเลยไม่เกี่ยวเบ็ดตัวเดียว โอ้ยของดำฮะ ไอ้ตันโอ้ย ว้ายตันเดี๋ยวดิเอ้ย กูเอากูแล้ว ฝนตกครับเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ของดำครับของดำ